สวัสดี เอฟ ซี Perfect Koi Farm นะครับค่ำคืนนี้มาพบกับผมนายมิวนะครับ เรียกได้ว่าโอกาสที่จะมาพบเจอกันกับการไลฟ์ปลาคาร์ฟกลางคืนนี่น้อยมากนะครับ ถือว่าไลฟ์ครั้งนี้ใน YouTube Channel ที่เรามาไลฟ์ปลาคาร์ฟนะครับทุกคนเป็นไลฟ์ที่สองของผมเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ฮะทุกคน ตั้งใจอยากจะมาไลฟ์ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่หลงไหลและชื่นชอบปลาแฟนซีครับนะครับ ให้ได้รับชมพร้อมทั้งบอกข่าวดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ ปลาคาร์ฟล็อตใหม่ Tosai สองพันยี่สิบสาม มาถึงเมืองไทยแล้วครับ เพิ่งออกจากด่านสุวรรณภูมิ ประมงเพิ่งปลดเรียกได้ว่าปลดล็อกรถขนขึ้นมาด้านบน และเราถ่ายทำกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live ไม่ว่าจะเป็น TikTok มันก็เลยทำให้กระบวนการไลฟ์ใน YouTube เนี่ยล่าช้า แต่ก็เรียกได้ว่าการไลฟ์ใน YouTube มันรวดเร็วเนาะ และเดี๋ยวผมอัปโหลดคลิปเต็มๆนะครับตัดต่อเสร็จสับเรียบร้อยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกรอบนึง คลิปนี้ อี พี นี้เอาเร็วเนาะ ขอมาไลฟ์ใน YouTube บอกกล่าวว่านี่ฮะ Tosai สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว ถึงเมืองไทยแล้วจ้า Tosai สองพันยี่สิบสาม มาถึงเมืองไทยแล้ว อ่ะ มีอะไรกันบ้างมาดูมาดูมาดู นี่ นี่คือห้องกักสัตว์น้ำของเรานะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นนี่คือห้องกักสัตว์น้ำของเรานะครับ นี่ ขาดไม่ได้เลยจะรับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ รับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ปลา Tosai นะครับ หรือจัมโบ้ Tosai ปลาท็อป อะไรก็แล้วแต่ Perfect Koi Farm จุดเด่นก็จะมาโคกุนะครับ โคกุมาก่อนเลยนะฮะ นี่ก็จะมีโชว่าด้วย มีกินรินด้วยนะฮะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ล็อตนี้ประมาณ สามพัน ตัวเนาะ ประมาณ สามพัน ตัวล็อตนี้ฮะ นี่ นี่คือ วี ไอ พี ยังจัดสรรกันไม่เสร็จนะฮะ ยังจัดสรรกันไม่เสร็จ อะไรเอ่ย เราจะปล่อยกันเลยเหรอ ได้นะ เฮ้ย ได้นะ พอไลฟ์พอดีเลยทุกท่านใน เอฟ ซี ใน เอฟ ซี ได้รับชมกัน ปล่อยเลยเหรอ อ่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายคลิปสำหรับ YouTube ด้วย อ่ะ งั้นปล่อยเลยก็ได้ อ่ะ ปล่อยเลยนะฮะ ทุกท่านนะครับ ที่รับชมกันตอนนี้คือ Real Time ชัดเจน YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยกันเลย อันนี้นะฮะ แล้วหลังจากนี้จบอันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันถ่ายทำคลิป YouTube นะครับ เนี่ยฮะโคกุนะฮะโคกุจากซาไกฟิชฟาร์มโคกุจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับหรือเราจะถ่ายทำเป็น YouTube เลยดีเพราะตอนนี้เราไลฟ์ YouTube อยู่ อ่ะ เบื้องต้น อันนี้โคกุอย่างเดียวนะ มามีดูไซส์ปลาด้วย นะเพราะว่า ญี่ปุ่นระบุมาผิดไปสองกล่อง นะครับฉะนั้นบ่อนี้จะเป็นโคกุจากซาไกฟิชฟาร์มอย่างเดียวถ้าเกิดมีสายพันธุ์อื่นให้สะกิดที่นี้ทันทีนะครับ อ่าเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยกันแล้วนะฮะเนื่องจากเราได้แช่ปรับอุณหภูมิกันสักระยะหนึ่งละนะฮะสักระยะหนึ่งละนี่ อ่าต้องระวังนะฮะอาจจะเดินตกบ่อกันได้นะครับอ่ะ นี่ เอ่อ พอจะขออ่างสักอ่างได้ไหมให้ เอฟ ซี ได้ดูในอ่างปล่อยลงในอ่างก่อนไหม ได้ไหม นิ่มเอาอ่างให้อ่างเลยนิ่ม ว่าสวยแค่ไหนเดี๋ยวรับชมกันนะครับเบื้องต้นสักสักสักหน่อยนะครับ มีซันเก้ด้วยครับใช่มีโคกุกับมีซันเก้ นะฮะโอ้ ถือว่าเป็นไลฟ์ที่ไม่ได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวแกะกับทีมงานเข้ามาสดๆเนื่องจาก ทีมงานพอระยะเวลาได้คือเป๊ะ ทีมงาน Perfect Koi Farm นี่ตรงต่อเวลาเป๊ะ เนี่ย ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวลงอ่างก่อน ปามี่ใจร้อนฮะเพราะว่าจำนวนมันเยอะเดี๋ยวจะจะทำกันไม่ทันนะครับแต่วันนี้กระบวนการการนำเข้าเร็วมากนะครับพี่ๆพนักงานที่สุวรรณภูมิดูแลอย่างดีมากนะครับพี่ๆประมงทานข้าวกันอยู่ใช่ไหม พี่ประมงทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค นะฮะ อ่า เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยลงให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนว่า Tosai สองพันยี่สิบสาม มีอะไรกันบ้าง นะครับ อ่า เอามาทางนี้เลยมาทางนี้เลย นี่ โอ้โห ลายนี่เรียกว่าเด็ดเด็ดโดนโดนมากเลยฮะชุดนี้จากซาไกฟิชฟาร์มนะซันเก้ด้วยนะ ซันเก้ด้วยนะโอ้โหสวยมาก สวยมาก สวยมาก Tosai รถใหม่สองพันยี่สิบสามครับทุกคน Tosai รถใหม่สองพันยี่สิบสามครับอ่ะปะใช้กระชอนตักไหม
ใช้กระชอนตักกระชอนนี่ไง
อ่า เพราะว่าน้ำเราไม่เอาลงบ่อนะเพราะมีของเสีย เราไม่เอาน้ำลงบ่ออันนี้คือหลักเลยแต่เบื้องต้นนะฮะ Perfect Koi Farm ถามลูกค้าหลายคนถามว่าทำไมปลาคาร์ฟของ Perfect Koi Farm เนี่ยแข็งแรงจังเรามีการดูแลเรื่องคุณภาพน้ำเรื่องระบบกรองระบบนิเวศในบ่อนะครับอย่างดีฉะนั้นการดูแลของของพนักงานนะครับเรียกได้ว่าเราใส่ใจในเรื่องของมาตรฐานนะครับอย่างเช่นน้ำกว่าที่จะลงกันได้เราจะเช็คจากญี่ปุ่นเราดูอุณหภูมิเท่าไหร่ค่าน้ำที่นู่นเท่าไหร่มีการสอบถามกันตลอดและเราทำค่าน้ำนะครับเพราะเราคือมืออาชีพในเรื่องของน้ำอยู่แล้วถ้าเกิดหลายท่านรับทราบกันดีผมคือมืออาชีพในเรื่องของสร้างคุณภาพน้ำฉะนั้นค่าน้ำที่นี่ใกล้เคียงญี่ปุ่นมากเห็นไหมฮะที่เห็นไอ้เครื่องสี่เหลี่ยมๆตั้งเกะกะไฟฟ้านั่นคือ chiller ตั้งอุณหภูมิ ปรับอุณหภูมินะครับอ่า เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันต่อเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อทริปนี้แบบโอ้โห อ่ะ เนี่ยฮะ โอ้โห เดี๋ยวปล่อยให้ดูทุกขั้นตอน แล้วคราวนี้จะมั่นใจแค่ไหนเวลาซื้อปลา Perfect Koi นี่แหละครับปลาคาร์ฟญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปลาคาร์ฟญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูจากถุงลงอ่างกันชัดๆนี่ โอ้โห สวยมาก สวยมากครับทุกคน สวยมาก โอ้โห สวยมากสวยมาก สวยมาก โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเป็นตัวเป็นตัวเดี๋ยว เดี๋ยวลงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยจับถ่ายให้ปลาพักให้หายเหนื่อยกับการเดินทางก่อนและให้ปลาได้ทานอาหารนู่นนี่นั่นสักสองสามวันเดี๋ยวถ่ายให้ทุกท่านรับชมนะครับถ่ายให้ทุกท่านรับชมแต่ยังขายไม่ได้นะ ยังขายไม่ได้นะถูกใจตัวไหนจองได้แต่ต้องรอผลการตรวจจากกรมประมงก่อนซึ่งเร็วๆนี้กรมประมงจะนัดเข้ามานะครับตรวจกลุ่มตรวจตัดเหงือก เพื่อไปตรวจเชื้อหากมีเชื้อทำลายทิ้งหมดเลยที่เห็นทั้งหมดนี้โดนทำลายทิ้งหมดเลยทุกคนนะฮะฉะนั้น ปลาที่ Perfect Koi นี่เรียกได้ว่าเรามาจากฟาร์มใหญ่เรามาจากฟาร์มใหญ่โอกาสที่จะติดเชื้อมาน้อยน้อยมากนี่แกะให้ดูกันอย่างนี้เลยทุกคนแกะให้ดูกันอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะ ผมอาจจะได้ถ่ายทำให้อีกสักครู่หนึ่งและหลังจากนี้อาจจะต้องถ่ายเป็นคลิป YouTube เนาะให้ทุกท่านรับชมกันแบบว่า อ่า นี่ มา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 ทางนี้มาทางนี้
นี่น้ำ
อ่าฮะ
น้ำที่ใส่ไป ถ้าจะที่ลงไหน
นี่ โอ้โห Tosai สองพันยี่สิบสาม ถูกใจตัวไหน เห็นนะสวยๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเนี่ยฮะ สวยมาก บินมาไกลจากประเทศญี่ปุ่นฮะ บินมาไกลจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่ะ พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มาถ่ายให้รับชมกันว่าปลาคาร์ฟล็อตใหม่ บินมาไกลจากประเทศญี่ปุ่นมาถึง Perfect Koi Farm แล้วนะครับ รอติดตามปลดกักเมื่อไหร่จัดโปรโมชั่นเต็มๆให้ อัปเดตหน้าเพจ Facebook Perfect Koi และ TikTok Perfect Koi Farm แน่นอนอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้มาไลฟ์บอกกล่าวว่า Tosai สองพันยี่สิบสาม มาถึงเมืองไทยแล้วจ้า รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับสำหรับคนรักปลาคาร์ฟ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน รอติดตามคลิปเต็มๆได้ใน YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย